พูดของคุณบีนะฮะ
น้ำตาจะไหลและยังกลับมาอยากงดกินเย็นเลยนะคะและหันมาออกกำลังกาย
เอาละครับ
ต่อไปค่ะ
เตรียมตัวให้ดีครับแฟนคลับป้ายคุณจะขึ้นแล้วนี่ดังๆให้กับเบลล่าราณี จากบุพเพสันนิวาสครับ
เป็นปรากฏการณ์จริงๆพี่ดีเคคะ ในส่วนของแม่การะเกดเราไม่ต้องเกริ่นไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นปรากฏการณ์ตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
เชิญแม่การะเกดกล่าวนิดนึงครับ
ค่ะขอบพระคุณ Mthai มากๆเลยนะคะสำหรับรางวัล Top Talk About ค่ะ ขอบคุณที่พูดถึงแม่หญิงการะเกดนะคะ หรือว่าเกศสุรางค์แล้วก็เบลมากที่สุดนะคะ แล้วก็ เบลไม่สามารถทำผลงานนี้ได้ค่ะหากขาดทีมงานแล้วก็นักแสดงที่ยอดเยี่ยมทุกๆคนก็รางวัลนี้ไม่ใช่รางวัลของเบลคนเดียวนะคะ แต่เป็นของทีมงานนักแสดงแล้วก็แฟนๆทุกคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เบลล่าราณีค่ะ
ขอบคุณครับ เชิญทั้งสามสาวถ่ายภาพไว้บนกลางเวทีครับ
น้องชิสานะคะคุณบีน้ำทิพย์และคุณเบลล่าราณีค่ะ ความสวยที่ต่างกันของทั้งสามท่านนะคะ เป็นความงามสง่าและเป็นหน้าเป็นตาต่อผู้หญิงไทยของเราเหลือเกินค่ะ นี่คือปรากฏการณ์และสุภาพสตรีที่ได้รับการพูดถึงมากที่สุดตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาค่ะ
โอปอครับ actress เราก็พูดถึงไปแล้วคราวนี้เราต้องพูดถึง actor กันบ้างดีกว่า
โอ้ยรางวัลนี้ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่า Top Talk About Actor ในปีนี้เป็นใครบ้างค่ะ
เชิญชมครับ
Mthai Top Talk About รางวัล Top Talk About Actor สุกลวัฒน์คณารสละครสัมปทานหัวใจ ช่อง เจ็ด เอช ดี
หาที่ซ่อนไปก่อนนะฉันจะรีบไปช่วย